คุณลุงแหลมนะคะ
สามตัวนี่สามตัวนี่สงสัยสามตัว
จั บหมูป่าให้ค่ะ มื้อนี้มาซื้อไก่ อยู่พุ่นแล้วน้ำเกลี้ยงเด้อนี่พี่ ตอนนี้ลุงแหลมให้ คนในอัน
นี่สองตัวนี่ตัวแม่บ่
แถวนี้เพิ่นจับให้ค่ะนี่ลุงแหลม
แม่นบ่ตัวใหญ่ ตัวน้อยบ่แม่น ตัวสองตัวพุ่นไหม ตัวใหญ่ไหม
โอ้โหคือสิเป็นตาขี้ดื้อเนาะค่ะเบิ่งย <laughs> แม่ดุดขามไม่ได้เฉยเลย สุดยอด
ตัวผู้ตัวแม่ ตัวแม่ อ้าวตัวมาตัวเลยตัวนี้
บุ้ย เสียงดังจังเลยนะไปอยู่ชุมพรเด้อลูกเด้อ
เอาดิ เอามาตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวนึง ม้วนหน่อยก็ตัวเรา ตัวนี้แม่นบ่นี่ นี่ตัวอยู่กับแม่มัน ตัวอ้วนกูมูนี่
นี่แม่นอยู่ค่ะนั่นๆบักมุมอันนั้นเลยค่ะนั่น
ตัวเถือกบ่
มุมเสาค่ะ
ตัว
โตเถิกอยู่ ลุงไปได้มาแต่ทางใดคะนี่
ไอ้เพิ่นสั่งมาเลี้ยง
โอ้
มานี่พอดีป้าเพิ่นถือเลข
ค่ะ
ได้เงินก็เลยซื้อลูกหมูมาไว้
ก็เลย โอ้ค่ะ
พอดีเข้าหอนเงินแน่นะก็เลย้จวบจังหวะพอดีเลย
โอ เออ ก็เลยได้อันนี้เลยเนาะปลาแท้เด้เนาะค่ะลุง
ปลาแท้
อืม ปลาแท้อยู่ทางอันนั้นเขาคือขายแพงแท้แถวโซนกาฬสินธุ์ขึ้นไป โอ้โว้โว้โว้ มาเลยมาเลยไอ้เถิกน้อย
แม่มันสิแลนใส่ แม่มันสิแลนใส่
เออ ฮะ
สั่ง
เอาอีกตัวหนึ่งบ่
ฮะตัวเถิก ฮะ หมูแม่เหลือเพิ่นสิเอาตัวนี้ หมูแม่มันยังอยู่ตัวเดียว ได้เหมาหมูสองตัวอยู่นี่
บ่ไอ้เพิ่นจะโต
เพิ่นเอาสองตัว
เดี๋ยวแม่หมูแม่เรื่องบ่
เออ
เนี่ย
ฮะ บ่
บ่เอามาใส่เสียเมื่อสามตัวนี่ เหลือตัวแม่นบ่
บ่แม่น บ่แม่นหมายความว่าเพิ่นหมูแม่มันเหลืออยู่ตัวเดียว เหลือตัวเดียว
หมูแม่เหลือตัวเดียวบ่
มันเหลือแต่ตัวเถิก
ฮะ
หมูแม่เหลือตัวเดียว
มันเหลือตัวเท่าไหร่
มันเหลือตัวเดียว
เหลือแต่ตัวเถิกเดียวนี่
พอแล้ว
เอาเลยเลย
บ่
ลูกแง่เจียว
บ่
เออ เอามาสามตัวเลย เอาสองสามตัว
ใส่เอาตัวไหนเอาตัวแม่บ่
ตัวเถิกน่ะเออ
ลุงเอาตัวแม่ไปแม่นบ่
เอาตัวเธอก็ได้
เอาตัวเถอก็ได้ลุงแล้ววะ
บ่เดี๋ยวตัวเถิกกับตัวแม่นะพวกเพิ่น
อ๋อของเพิ่นสิเอาเถอกับแม่กะ
แล้วมันเหลือตัวไหนบ่นี่
มันเหลือตัวหน่อยสองตัวนี่
ตัวแม่ตัวเธอบ่นี่
ตัวเถิก
ตัวเถิกตัวเถิก เอาตัวเถิกมาเลย มาใส่
เถิกตัวนั้น
สามตัว
โอ้สีมันงามแฮง
โอ้ยมันงามเนาะมันไหลมันไหล
อืม
ว่าแต่ที่บ้านนี่เฮ้หมูบ้านที่บ้านโดด
เอาดิอย่าให้มันหิวแห้งแต่หิวแห้งโดดไปเลยเด้
บ่คะ อุ๊ย
อันตรายเด่น
ลุงแต่มันอันนี้เนาะมันเป็นบ่คืออุ๊ยอย่ามันเก่งแฮงเบิ่งติล่ะ มันย้านจับมันดูดไปทางพุ่นเหรอ
เอามันเต้นรอดได้เลยอ่ะ
โอ้โอ้เบิ่งอย่า
ของตัวเอาแม็ก
จับหมูอีกรอบเด้อค่ะนี่
ตัวจะเอาตัวไหนไป
โอ้ย เลือกเอาไว้ติล่ะคะ
หมูเถิกไหมตัวจะเอาตัวไหนไปตัว
เอาบักนั่นบ่นั่นบักตัวใหญ่บังหันรอดไปแล้วบังหัน
ตัวจะเอาตัวนี้บ่ให้เพิ่น
เอาไปสามตัวไหนครับ
อุ้ย
ไป
ไวแฮง
เดี๋ยวนี้ของอยู่ไหน
โอ้ย ลุงบาดเทื่อนี้ก็ได้ขี้ฝุ่นไปใส่หน้าคักเนาะค่ะนี่เบิ่งติล่ะขี้หมูไอ้ขี้หมูนี่แหม
เดี๋ยวออกใส่ปลายยางดิ
เออได้ใส่ปลาย่างอีก
ไอ้ว่ามันหมูป่าเนี่ยมันตกสูงหลายมัน
เออปลาแท้บ่ใหญ่คือโตอยู่อันนั้นเนาะ
อันนี้ มันนัวยังเหรอปลาแท้นัวยังเหรอ
เฮ้ยรู้มาอีกู เออ เอออย่าเพิ่นสิพากันดูดไปแล้ว <laughs> เก่งแฮงสุดยอดเลย
ยานแต่แม่มันกัดกัน
เนียน
มันหายปานนั้นบ่ลุง
โอ้ยมันยังหมูป่า
บ่
มันหวงลูกมันเนาะ
แม่น
เออ
มันต่ำเลย
เอออีหล่าอีหล่าเอาให้แหน่สิไปแพร่พันธุ์ดอก
คือเบิ่งอย่าง
จับเอวทางนั้นได้ก่อน
ตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้จับเลย
อุ้ย ทิด
นั่นท้องต้น
เธอสิจับได้บ่ล่ะเฮ้ย
เว้นแต่ตัวน้อย ตัวน้อย
มันจะบ่กัดอย่างนี้เบิ่งมันสูงเลยหมูป่านี่
แม่นมันเก่งแฮงเด้
ตามันเหลือก
เขา
เออ
ให้มันไปทางคนเออไปเด้อเออไปเด้อ
ตามันเหลือก
ไปอย่าให้มันไปเบิ่งทีหลังโคตรทำหามันหลายนี่
เก่งแฮงเก่งแฮง
ตัวไหนเอาเลย
ตัวมันส่งตัวมันกัดเลย
กัดอยู่แน่เบิ่งล่ะ
เมียนมันงับปาก
แม่มันหวงอยู่
ปับปับเลย
เบิ่งมันงับติล่ะ
ตัวขอบ
โอ้ยระวังหัวเด้อค่ะ
เมื่อกี้เต็มคาราเบล
เวลาสองตัวตัวใดก็ได้
ให้ถอยออกถอยออก
มันใหญ่
มันเป็นคนโฟงคนไม่พอคน
ฮะ
ตอนให้หนู
ตัวนี้ก็งามอยู่
ตัวนั้น
สวยอยู่
ไว้
งามอยู่ดอกลุง
เอาแนวมันตัวนั้น
เออ
ไอ้ ว่าแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
จับกระสอบเอา
ทิศจับกระสอบให้ลุงก็ได้ลูก
นั่นไปหลอดไปอย่างแง่ๆว่ะตัวไหน
เอา
ตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้
โอ้ยเขาตัวไหน
ทิศระวังมันหักงับเด้อเออนั่นๆเอา เออ เธอคือกันเอาเจ้าสิเอาตัวใดอ้าย
เอาตัวนี้เอาดีตัวปาก
เออ เอา ว้าย ไปอยู่ชุมพรนะลูกนะ
มัดเข้าไปได้ ไปได้เข้า
เอาทิศมัด
มัดดีๆ เด้อ มัด
คอกหมูป่าอยู่ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะคะเนี่ย อยู่ในป่ายาง อยู่ในป่าต้นไม้สัก นี้เราจะเอาหมูกลับบ้านแล้ว มัดปากเรียบร้อย สุดยอดเลย คลิปนี้ยาวประมาณ 7 นาทีพอดีเลย นี่
ถ่ายคลิป เอาคนถ่ายคลิปนะ